สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิตนะครับ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมโครงการส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ วังแห่งนี้นะครับเป็นวังแห่งเดียวในโลกครับที่มีการเลี้ยงโคนม รวมไปถึงมีการวิจัยครับในเรื่องของผลผลิตทางด้านการเกษตรครับแล้วก็มีเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงด้วยนะครับ
ผม ครับผม
เรื่องราวมากมายต่างๆ ที่จำเป็นต่อประสบนิกรชาวไทยที่นี่มีการวิจัยทั้งนั้นครับ
โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาแห่งนี้นะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรชาวไทยแล้วก็ทรงปรารถนาให้ชาวไทยอยู่ดีมีสุขนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรครับผม
ซึ่งคงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยแหละครับเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศชาติเรานะครับ วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรมในสถานที่ที่มีคุณค่ายิ่งแห่งนี้ครับโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการหนึ่งวันเดียวกันวันนี้ครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มอุตสาหกรรมนมนะครับพี่สุริวรรณพันนราใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เขาสงสัยเราหรือเขาโผล่หน้ามาต้อนรับอะ
เขาขอได้มาต้อนรับเพราะว่าที่นี่ จะมีแขกมาเยี่ยมชมอยู่ประจำนะคะ
มีทั้งหมดประมาณ
มีประมาณกี่ตัวครับ
ของเราเนี่ยทั้งฝูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50ตัวนะ
50 ตัว
50
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นวัวรีดนมก็อยู่ที่ประมาณ25ตัว
แสดงว่านมที่เราซื้อจากโครงการส่วนพระองค์เนี่ยนะครับก็คือมาจากแม่พันธุ์พวกนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแม่วัวเหล่านี้นะคะแล้วก็จากสหกรณ์โคนมที่เรารับ
โครงการนี้ที่มาคือยังไงครับผม
โรงโคนมสวนจิตรลดาเนี่ยนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงมีพระราชดำริที่จะทรงส่งเสริมการเลี้ยงโคนมแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้ดื่มนมสดแล้วเมื่อปี 2503 เนี่ยท่านได้เสด็จประพาสยุโรปและท่านก็ได้ทรงทอดพระเนตรกิจการการเลี้ยงโคนมที่ประเทศเดนมาร์กจากนั้นนะคะพอท่านเสด็จกลับมาในปีพ.ศ. 2505 มีบริษัท SR ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคนมเข้ามาด้วยท่านเลยทรงมีพระดำริให้สร้างโรงโคนมขึ้นมาเมื่อปี 2505 จากแม่วัวอยู่ประมาณ 4-5 ตัว
แต่จาก5ตัวปัจจุบันเป็น50ตัว
ใช่ค่ะก็เลี้ยงปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆ
อะไรครับเนี่ย
โอ้โหโอ้
เป็นอาหารข้นค่ะอาหารวัวมีอยู่2ประเภทคืออาหารหยาบกับอาหารข้นอาหารข้นเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับอาหารเสริมนะเพราะว่า
ครับผม
วิตามินอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วหญ้าอย่างเดียวเนี่ยมีโภชนะไม่เพียงพอต่อการสร้างน้ำนมใช่ไหมคะเพราะน้ำนมเนี่ยวัวจะให้น้ำนมเยอะวันหนึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15-16 ลิตรต่อตัวต่อวัน
อย่างในโครงการสวนพระองค์เนี้ยครับอาหาร ต้องซื้อจากข้างนอกมาป่ะครับ
จริงๆแล้วที่นี่นะคะก็ จะมีอาหารข้นแล้วก็มีหญ้าอย่างหญ้าแห้งนี่เราก็จะมีกรมปศุสัตว์คือเขาจะปลูกหญ้าแล้วก็ทำหญ้าแห้งจะส่งมาให้เราที่นี่
ครับครับ อ๋อ
นอกจากที่จะเป็นแปลงหญ้าสดของเราอย่างนั้นอยู่แล้ว
แสดงว่าหญ้าสดข้างหลังนี้ก็ให้เขา
นี่แปลงหญ้าสำหรับวัวทั้งนั้น
วัวโดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
ก่อนที่จะรีดนมนะคะเราต้องวิธีเช็คเต้านมอักเสบก่อน มันไม่หนืดใช่ไหมถ้ามันหนืดเนี่ยมัน จะเป็นโรคเต้านมอักเสบแต่ถ้ามันไม่หนืดมันใสอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเต้า
ได้เลย
ไม่เป็นอะไร
วัวตัวนี้สุขภาพดี
โอ้โอ้โอ้
แรงอัดแรงมาก แล้วอย่างนี้เวลาเรารีดนมได้วันละกี่ครั้งอะครับผม
เรารีดวันละ2 ครั้ง
2 ครั้ง
ตี 5กับ 4 โมงเย็น
แล้วมันมีพอนะฮะมีพอต่อวันนะฮะ
มีค่ะเพราะปกติเนี่ยนมก็จะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะวัวนมเนี่ยถ้านมมากๆเนี่ยจะต้องรีดถึง3
ครับผม
ครั้งต่อวัน
แล้วอย่างนี้นมที่ได้ทั้งหมดนี้ตอนนี้เดี๋ยวไปไหนครับเนี่ย
นมที่ได้เนี่ยนะคะเราจะเอาไปส่งที่ศูนย์รวมนมทำนมพาสเจอไรส์
ครับ
ที่บอกว่าตอนแรกว่า
ครับ
เราไม่ได้นำนมจาก50ตัว20ตัวที่อยู่ในสวนจิตรลดาอย่างเดียวแต่นำนมจากสหกรณ์นมทั้งหมดมาบรร่จุในแพ็กเกจของสวนจิตรลดาเนี่ยครับคือมาบรรจุที่นี่หรือบรรจุที่สหกรณ์ที่เขาส่งมาเลยฮะ
ใช ใช่ค่ะ เราผลิตที่นี่ทั้งนั้นเลยแล้วก็ที่นี่ที่ศูนย์รวมนมแล้วก็ผลิตนมพาสเจอไรส์แล้วก็มีที่โรงเนยก็จะมีนมเปรี้ยวโยเกิร์ตไอศ
ครับ
ก็เป็นอีกโรงหนึ่งไปเหรอครับ
ครีม ใช่ค่ะเป็นโรงไป
อันนี้เป็นแค่ UHT อย่างเดียวครับ
อันนี้พาสเจอไรส์อย่างเดียว
เราจะไล่อย่างเดียวครับผมโอ้ยงี้ผลิตวันหนึ่งนี่กี่ขวดนะถ้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เฉลี่ยอยู่ประมาณ 12-14 ตันต่อวันก็อันนี้ก็จะเป็นนมฟลูออไรด์เราทำโครงการนมฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ
ครับผม
ร่วมกับกรมอนามัย
เอาละฮะตอนนี้เราเข้ามาสู่ส่วนของห้องเย็นแล้ว4 องศา
โอ้
ตอนนี้เรามาถึงส่วนอะไรครับส่วน
ตรงนี้ในส่วนของโรงนมเม็ดจ้ะนมเม็ดสวนดุสิต
โรงนมเม็ด ทานตั้งแต่เด็กไอ้ตรงห้องที่เรายืนอยู่นี่ห้องอะไรครับ
ต้องผสมนมครับ
ผสมอะไรยังไงฮะ
ก่อนอื่นก็คือเรารับนมผงนะฮะมาจากโรงงานผลิตนมผง เพื่อมาทำการแปรรูปเป็นนมอัดเม็ด
อ๋อ
ขั้นตอนแรกนั้นเราจะเอานมผงเนี่ยมาเข้าเครื่องคัดแยก ส่วนที่เป็นละเอียดนั้น นะครับ เราก็จะเอาไปทำการ
อ๋อกรองก่อน
ผสมในถังผสม
อันนั้นเป็นน้ำตาลไอซิ่ง
ผสมนมผงกับไอซิ่งเข้าด้วยกันเหรอครับ
ครับผมหลังจากนั้นส่งไปที่จุดตอกเม็ด
เราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ แล้วมันกลายเป็นเม็ดได้ไงอะครับ
ลักษณะการตอกเหมือนเครื่องคล้ายเครื่องตอกยานะหลังจากนั้นแล้วเข้าจุดคัดเม็ด
เขามีคัดเม็ดด้วย
มีคัดเม็ดด้วยครับเม็ดดินเม็ดแตกเศษฝุ่นผงออกเห็นไหมไอ้ส่วนที่ดีนี่นะฮะส่งไปเข้าเครื่องคัดเลยตอนนี้เม็ดลงไปในซองแล้วครับหลังจากนั้นแล้วไปบรรจุกล่อง
อ๋อบรรจุใส่กล่องอีกทีหนึ่ง
ครับขั้นตอนสุดท้าย
รู้ไหมครับว่าโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 แรกเริ่มมีโครงการนาข้าวทดลองเกิดขึ้นเป็นโครงการแรก ส่วนผลผลิตข้าวที่ได้ในแปลงนานี้ก็จะนำไปใช้ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญของทุกปี และต่อมาในปีพุทธศักราช 2505 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อันเป็นผลกำไรที่ได้จากการจำหน่ายหนังสือหลักวิชาการดนตรีเพื่อจัดสร้างโรงโคนมสวนจิตรลดาขึ้นมาโดยนำน้ำนมที่ได้จากโรงโคนมแห่งนี้มาผลิตเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาถึง 48 ปีแล้วล่ะครับ
และตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับพี่นาตยาบาลีนะครับเป็นผู้ที่ดูแลในส่วนของโครงการน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก่อนอื่นต้องถามประวัติความเป็นมาของโครงการนี้ก่อนเลย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เมื่อปี 2528 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีรับสั่งให้มีการคิดในเรื่องของพลังงานทดแทน
สมัยนั้นประชาชนทั่วไปเขายังใช้น้ำมันเบนซิน
ก็ยังใช้น้ำมันกันอย่างสบาย
ตอนนี้ถูกๆกันอยู่
ธรรมดา
เพราะใช่ค่ะเพราะว่า
เลยใช่ไหมฮะ
ผมจำได้ว่าราคาลิตรละ
ราคา
9 บาท
ลิตรละเป้าใช่
ใช่9 บาท
9 บาท
ประมาณนั้นค่ะ